สวัสดีค่ะ อัปเดตความตื่นเต้นให้เหล่าชาว BLINK กับ Lisa Live with Downy เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม พบกับการไลฟ์สดที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของไทย เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของลิซ่ากับทาง Downy ใน Taobao ทำเอาแฟนๆหลายคนตั้งนาฬิกาปลุกตั้งตารอ เพราะงานนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาด โดยจะติด #LisaLiveWithDowny เพื่อสนับสนุนน้องให้ปังๆ ขึ้นเทรนด์โลกอันดับหนึ่งไปเลยลิซ่าblackpinkที่ตอนนี้ชื่อเสียงของเธอดังก้องกังวานไปไกลทั่วทั้งโลกแล้ว เธอมีเสน่ห์น่าหลงใหล ใครเห็นเป็นต้องตกหลุมรักกับความงามความฉลาด และความน่ารักสดใสของเธอ เธอมีแฟนคลับติดตามใน IG และเวยป๋อ จากที่เมื่อก่อน จีนได้พยายามให้คนในประเทศได้ใช้แอปของประเทศจีนเอง แต่ไม่เกิดผลสำเร็จ ตอนนี้เชื่อว่าทางรัฐบาลจีนและผู้ประกอบการที่เห็นดีเห็นชอบอย่างเช่น อุตสาหกรรมบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในวงการตลาดจีน แบรนด์ดังระดับโลก ได้เห็นถึงผลงานอันโดดเด่นของลิซ่า จึงมอบสิ่งที่เหมาะสมให้กับเธอ เช่นที่ผ่านมาบริษัทในเครือ P&G ได้เลือกเธอให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่ม Downy และกำลังจะถ่ายทำโฆษณาให้กับบริษัทนมยักษ์ใหญ่ที่สุดของจีน อีกทั้งล่าสุดเมื่อวานนี้เธอก็ได้ขึ้นปกนิตยสารอารัว ประจำเดือนมิถุนายน อีกเป็นจำนวน 3 ปกแล้ว ณ ตอนนี้ทำให้มีผู้ติดตามแอปจีนและเวยป๋อเพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เธอใช้เวลาเพียงแค่ไม่นาน เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมจีนไปด้วย อีกทั้งยังทำให้สินค้าจีนเป็นที่รู้จักมากขึ้น เธอได้ยกระดับสินค้าจีนให้ก้าวไปสู่ระดับอินเตอร์ ส่งผลดีต่อชาว BLINK จีนที่จะได้ทำความรู้จักกับชาว BLINK อินเตอร์มากขึ้นอีกด้วย กลายเป็น BLINK กันทั่วโลกแล้วจ้า วันที่ 16 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกา ก็อย่าลืมเตรียมพบกับการไลฟ์สดที่จะเกิดขึ้นในครั้งแรกของลิซ่ากับทาง Downy ใน Taobao เรามาร่วมส่งกำลังใจไปให้เธอ โดยการติด #LisaLiveWithDowny ไปพร้อมกันนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระบันเทิง ฝากกดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารรวดเร็วก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ